คุณหญิงนะคะ ถามว่าเห็นความคิด เห็นสัญญาขันธ์ และตัวนี้ไปทำให้เกิดความสุขความทุกข์ ต้องพิจารณาอย่างไรต่อไปคะ
คุณแค่ทำความเข้าใจว่าขันธ์ห้านะ มีรูปเป็นตัวตั้ง มีเวทนานะเกิดจากการกระทบระหว่างรูปภายนอกกับรูปภายในนะครับแล้วก็รู้ว่าสัญญาขันธ์นะมันเกิดขึ้นจากการ จำได้ โดยมีไอตัวเวทนาเนี่ยเป็นฐานเป็นที่ยืนนะคือพอมีความรู้สึกสุขหรือทุกข์แบบหนึ่งขึ้นมามันจะจำได้ว่าสุขทุกข์แบบนั้นเนี่ย มัน ประมาณไหน นะแล้วจะผลิตคำใดออกมามันผลิตออกมาจากฐานความรู้สึก นะตัวนี้ เห็นเป็นขั้นๆไป หรือไม่ต้องมาทำไว้ว่าจะต้องเห็นเป็นขั้นๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ ขอให้รู้เท่าทันเป็นขณะขณะ ว่าณขณะหนึ่ง กำลังมี ภาวะใดแสดงความไม่เที่ยงให้ดู ขอแค่รู้แค่นี้ ไม่ต้องไปหมายชื่อเรียกก็ได้ว่าเป็นขันธ์ชนิดใด เรามีแค่ความเข้าใจ ปูไว้เป็นพื้นสัมมาทิฏฐิว่าเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นภาวะไหนก็ตามเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตขันธ์ห้าแค่นี้แหละในขอบเขตกายใจเนี่ย นะ เราแค่สบายใจไว้เป็นตัวตั้งว่าอันเนี้ยเรารู้มาถูกทิศถูกทางแล้วว่าจะเห็นอะไรอะไรที่มันกำลังแสดงอยู่ไม่เที่ยงแล้วต่อมาพอเห็นได้ชัดจิตมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตใหญ่ขึ้น จิตมีความรู้รอบมากขึ้นตรงนั้นแหละที่มันจะเอาทุนเก่านะทางทฤษฎีเนี่ย นะศัพท์แสงอะไรต่างๆเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเข้ามาประกอบกับของจริงที่กำลังปรากฏอยู่ณขณะนั้นไปเองโดยไม่ต้องพยายามไม่ต้องเค้นไม่ต้องเรียกไม่ต้องฝืน นะคงเข้าใจนะว่า ผมพูดถึงยังไงอยู่